ข่าวดีครับ ยูเนสโก ประกาศเชียงรายเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ สุพรรณบุรีเป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้านกระทรวงวัฒนธรรม ร่วมแสดงความยินดี พร้อมผลักดันและส่งเสริมการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรม กระตุ้นเศรษฐกิจและสร้างรายได้แก่ประเทศ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์การเพื่อการศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ หรือยูเนสโก ได้ประกาศผลการรับรองเมืองสมาชิกเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ ห้าสิบห้า เมืองทั่วโลก ซึ่งประเทศไทยได้รับเลือก สอง จังหวัดได้แก่จังหวัดเชียงราย เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านการออกแบบ City of Design และจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นเมืองสร้างสรรค์ด้านดนตรี City of Music โดยทั้ง ห้าสิบห้า เมืองสร้างสรรค์ได้รับการยอมรับว่าเป็นเมืองที่กำลังเป็นผู้นำในด้านการเพิ่มการเข้าถึงวัฒนธรรมและกระตุ้นพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ ปรับประยุกต์ใช้วัฒนธรรมและความคิดสร้างสรรค์ให้เกิดประโยชน์แก่การพัฒนาเมือง รวมทั้งมีแนวปฏิบัติเชิงนวัตกรรมในการวางแผนพัฒนาเมืองที่มีประชาชนเป็นศูนย์กลาง นายเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวว่าตามที่กระทรวงวัฒนธรรมเป็นหน่วยงานภาครัฐที่มุ่งเน้นนำวัฒนธรรมสร้างเศรษฐกิจจึงพร้อมส่งเสริมการสร้างรายได้ด้วยการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมให้วัฒนธรรมเป็นกลไกหนึ่งในการเชื่อมและสร้างความสัมพันธ์ทางการทูตกับนานาประเทศเปิดกว้างความหลากหลายทางอัตลักษณ์ความเชื่อและความคิดให้ประเทศไทยเป็นหมุดหมายของผู้คนที่มีความคิดเป็นเลิศทางด้านต่างๆและเป็นกลไกในการพัฒนาประเทศต่อไปโดยคาดว่าเมืองเชียงรายและเมืองสุพรรณบุรีที่ได้รับการรับรองเป็นสมาชิกเมืองสร้างสรรค์ในปีนี้จะเป็นอีกจะเป็นอีกหนึ่งหมุดหมายของการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของไทยที่สร้างรายได้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจให้มีมูลค่าการท่องเที่ยวทางวัฒนธรรมเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอน